สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การส่องโต๊ะคอมคนไทย ตอนนี้ก็อยู่ใน EP ที่ 8 แล้วนะครับ วันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเดือดทุกโต๊ะ วันนี้ผมคัดมาเน้นๆ3สไตล์นะครับ ตกแต่งกันแบบสุดขั้วทุกท่าน ท่านแรกนะครับมาในธีมที่ผมนึกว่าหลุดเข้าไปอยู่ในงานวัดเลย แสงสีจัดเต็มอลังการ ท่านที่2พลิกอารมณ์มาสายคลีน สีขาวละมุนตาที่จัดระเบียบได้อย่างสวยงามจนไม่กล้าทำรกเลย และท่านสุดท้ายบอกได้เลยว่าพี่คนนี้เนี่ยระดับเทพอุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ยเห็นแล้วต้องร้องซีดเลยทีเดียว ทั้งสเปค ทั้งดีไซน์ นึกว่าหลุดออกมาจากนิตยสารแต่งบ้านกันเลยทีเดียว ใครที่ดูอยู่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยโต๊ะเราก็เจ๋งเหมือนกันนี่หว่า อย่าเก็บไว้ดูคนเดียวครับ ถ่ายรูปแล้วส่งมาขิงกันได้นะครับ ถ้าพร้อมที่จะโดนป้ายยากันแล้วไปลุยกับท่านแรกเลยดีกว่า เซตแรกนะครับ เรียกได้ว่าเน้นแสงสีสุดว้าวเลยก็ว่าได้ นี่ถ้าเพิ่มมากกว่านี้นะครับ นึกว่าอยู่ในงานวัดเลยเนี่ย <laughs> หยอกหยอกหยอกอันนี้หยอกจริงๆหยอกหยอก เห็นแบบนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นการคุมธีมอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ เซตนี้เนี่ยผมได้มาจากคนดูทางบ้านนะครับ ที่ส่งมาให้ทางแฟนเพจของเรา ถ้าใครที่อยากโชว์ผลงานของตัวเองนะครับ ก็สามารถที่จะส่งมาให้ผมได้เช่นกันนะ เจ้าของภาพนะครับมีชื่อว่าคุณแชมป์นะครับ ก็ประกอบอาชีพช่วยธุรกิจที่บ้านอยู่นะ และยังมีช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับการรีวิวอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ยอยู่ด้วย ใครที่สนใจหรือชอบนะครับ สามารถไปติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างผมจะแปะไว้ให้นะครับ เซตนี้เนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าผู้จัดเนี่ยชื่นชอบการสะสมของต่างๆ และจะเห็นได้ว่ามีโมเดลหลากหลายแบบที่ตั้งแต่ตัวเล็กๆไปจนถึงกันดั้มที่วางอยู่นะครับ ซึ่งการจัดวางเนี่ยก็จัดได้เป็นระเบียบมากๆเลย ตัวโต๊ะที่ใช้นะครับจะเป็นTTRacing นะครับ ตัว Titus X Smart Standing นะ โต๊ะตัวนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่ 120 คูณ 72 เซนติเมตรเอง เป็นโต๊ะสีขาวขนาดนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกได้ว่าก็พอดีนะ ไม่ได้เล็กหรือว่าใหญ่เกินไปนะครับ ซึ่งถ้าของเยอะกว่านี้เนี่ยโต๊ะตัวนี้อาจจะไม่พอแล้วนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวแบบอื่นแทนนะ พอโต๊ะตัวนี้นะครับมีขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ของสะสมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะผู้จัดเลยใช้ไอเดียในการใช้ แผ่นติดผนังนะครับ แบบติดโต๊ะนะที่มันหนีบอยู่กับโต๊ะ เพื่อมาใช้เป็นการเก็บของแล้วก็ยังเป็นที่กั้นทางด้านซ้ายทำให้ ตัวโต๊ะเนี่ยดูมีระเบียบแล้วก็มีสัดส่วนที่ลงตัวมากขึ้น ในมุมของการใช้งานเนี่ยค่อนข้างดีแล้วนะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยยังคงคิดว่าแบบนี้อยู่ยากไปนิดนึง เพราะว่าตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอะไรแคบๆแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับ แต่สุดแล้วนะครับก็อยู่ที่ความถนัดแล้วก็ความชื่นชอบของผู้จัดนั่นเอง ทางขวามือนะครับจะเห็นพื้นที่การวางเคสคอมอยู่นะ ตัวคอมตัวนี้นะครับจะมีสเปคอยู่ที่ CPU นะครับจะเป็น CoreUltra 9 นะ แล้วก็การ์ดจอก็ 5060 สีขาวนะครับ แรม 32 จิก เป็นรายละเอียดสเปคแบบคร่าวๆเนาะ ซึ่งตัวเคสเนี่ยจะไม่ได้วางอยู่บนโต๊ะนะครับ ไม่ได้วางอยู่กับอุปกรณ์ที่เป็นชิ้นเดียวกับโต๊ะนะ แต่จะถูกจัดวางไว้ข้างๆ บนพื้นที่แยกออกมาที่ทำให้ตัวโต๊ะเนี่ยมีพื้นที่มากขึ้น ในความคิดของผมนะนี่เป็นไอเดียที่ดีเลยเพราะว่าพอเคสไม่ได้อยู่บนโต๊ะเดียวกันเนี่ยกับอุปกรณ์ต่างๆนะทำให้การทำงานอย่างตอนเคลื่อนย้ายโต๊ะเนี่ยทำได้ง่ายแล้วก็ใครที่กลัวโต๊ะโยกนะครับหรือว่าโต๊ะไม่แข็งแรงนะครับแบบนี้ก็ใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องระแวงว่าโต๊ะมันจะงวยเงนไปทางไหนนะครับเพราะว่ามันแบ่งน้ำหนักเคสไปที่โต๊ะตัวอื่นแล้วเนาะ จอมอนิเตอร์นะครับจะเป็นจอ MSI Monitor นะครับเป็นจอ 27 นิ้วเนาะ MAG 274QRFW 27 นะเป็นจอ 2K IPS 180 Hz นะครับซึ่งมาพร้อมกับมอนิเตอร์เมาส์แขนจับจอนะครับของ ERGONOZ Monitor Arm นะครับรุ่นน่าจะเป็น Astro ทำให้ยกจอที่อยู่ในระดับสายตาได้ดีแล้วก็ยังมีไฟตัดหน้าจอของ Limax G1 Plus ด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับพอพื้นที่โดยรอบเนี่ยครับค่อนข้างที่จะมีสีหลากหลายมากนะครับมันอาจจะทำให้ล้าสายตาในการใช้งานได้การมีไฟส่องหน้าจอเนี่ยครับมันช่วยลดอาการตรงนั้นได้ค่อนข้างมากเลยนะครับเพื่อให้มีพื้นที่ในการใช้งานผู้จัดก็จะใช้เป็นชั้นวางจอนะครับขนาดอยู่ที่90เซนติเมตรเนาะก็ทำให้มีพื้นที่ในการใช้งานเนี่ยมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะวางโมเดลเพิ่มขึ้นด้วยนะ ไล่ลงมานะเราจะเห็นว่ามีคีย์บอร์ดอยู่ทั้งหมด2ตัวนะครับตัวแรกนะครับจะใช้เป็น ATK XQK นะครับแล้วก็ตัวสำรองนะครับจะเป็น Agri Mio หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเก็บไว้บน pegboard ด้วยอีกตัวหนึ่งและเมาส์เองก็มีมากมายหลายตัวเช่นกันนะครับพอไม่ได้ใช้งานก็สามารถใช้เป็นของตกแต่งได้ค่อนข้างดีเลย แต่ผมจะพูดถึงตัวที่ใช้งานหลักๆเลยนะครับก็จะเป็นตัว Razer Viper V3 Pro นะตัวนี้ก็เป็นสีแดงแผ่นรองเมาส์ก็จะเป็นของ Kanami เหรอ เป็นแผ่นรองเมาส์กระจกนะครับสีก็ดูฉูดฉาดเข้ากับธีมของโต๊ะมากๆเลยนะ มาดูของในส่วนของเรื่องเสียงกันนะครับลำโพงนะครับก็จะเป็นลำโพงของ Edifier QR65 นะครับได้คุณภาพเสียงที่สุดยอดวางอยู่บนโต๊ะบนแท่นวางลำโพงของ ERGONOZ Vibe Stand นะครับที่ทำให้ยกระดับลำโพงเนี่ยได้อยู่ในระดับของหูพอดีและมันจะได้รับคุณภาพเสียงเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะ และตัวนี้นะครับลำโพงตัวนี้ก็ยังเชื่อมต่อกับ Sound Card ของ FiiO K11 นะครับนะที่เพิ่มประสิทธิภาพเสียงได้มากขึ้นด้วยแล้วก็มีไมโครโฟนเป็นของ ASUS ROG Chronic Microphone Gaming นะ แล้วก็ติดตั้งอยู่บนแขนจับไมค์อันนี้ผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่ทราบว่าตัวแขนเนี่ยเป็นของแบรนด์อะไรแต่ผมแนะนำสำหรับใครที่มองหาแขนจับไมค์นะครับผมแนะนำเป็นแบบนี้เลยอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะแต่ว่าแบบนี้เนี่ยมันใช้งานได้ง่ายแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนการจัดวางเนี่ยได้ค่อนข้างหลากหลายด้วยนะครับแล้วก็ตอนเก็บเนี่ยก็ไม่เกะกะด้วยอันนี้ผมบอกเลยว่าของดีเลยทีเดียว มาในส่วนของเก้าอี้นะครับตัวเก้าอี้จะใช้เป็น TTRacing ตัวสีดำสีเทาดำนะครับ เรามาดูที่ของตกแต่งกันหน่อยนะครับบอกได้เลยว่าของตกแต่งเนี่ยเยอะมากนะครับนอกจากโมเดลต่างๆที่พูดถึงแล้วนะครับก็ยังมีพวกนาฬิกาดิจิตอลที่เก็บอยู่บนชั้นวางเนาะแล้วก็ยังมีเป็นจอย controller ของ PS5 นะอีกหนึ่งตัวด้วยและที่เห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือเรื่องของแสงสีนะครับที่มีค่อนข้างที่จะเยอะเลยเนาะที่ติดอยู่บนทั้งบนผนังมีไฟรังผึ้งมีไฟอัจฉริยะไฟสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็ไฟที่เป็นตัวหนังสือนอกจากนี้ก็ยังมีไฟต่างๆที่ติดตามขอบประตูด้วยนะครับซึ่งได้อารมณ์ที่หลากหลายมากๆเลยนะ บนโต๊ะก็เช่นกันนะครับประกอบไปด้วยไฟ LED เปลี่ยนสีตามเพลงเนี่ยไอตัวเล็กๆเนี่ยที่เวลามันจะเด้งดึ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 งเนาะก็จะมีทั้งหมด6ชิ้นเลยทีเดียวนะครับ การจัดของคุณแชมป์นะครับเรียกได้ว่าเป็นการจัดที่จัดสรรพื้นที่ได้อย่างมีคุณภาพเลยนะถึงจะดูเยอะแต่ว่าก็บอกได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันถูกจัดวางได้อย่างเป็นระเบียบไม่รกแล้วก็การใช้ไฟต่างๆเนี่ยทำให้ออกมาได้ดีนะเพราะว่าพอเราเน้นความหลากหลายของสีแล้วเนี่ยการจัดอุปกรณ์ก็ไม่ต้องที่จะวุ่นวายกับการคุมโทนให้มากเนาะเพราะว่าไม่ได้เน้นที่สีใดสีหนึ่งพอยิ่งจัดแบบนี้เนี่ยแล้วมันทำให้มันดูลงตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบการจัดของคุณแชมป์เนาะก็สามารถไปติดตามได้ที่ YouTube ของคุณแชมป์ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยผมจะแปะไว้ให้นะครับ ขอขอบคุณคุณแชมป์ด้วยนะครับที่ส่งผลงานมาให้ชื่นชมได้ในวันนี้นะขอบคุณครับ และเซตต่อมานะครับก็มาในธีมสีขาวเลยนะครับธีมสียอดนิยมที่หลายๆคนชอบการจัดแบบนี้มากนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งความสวยแล้วก็ความคลีนต่างๆการเลือกใช้อุปกรณ์แล้วก็ของสะสมต่างๆเนี่ยมาจากผู้จัดที่ชื่อว่าคุณแป้งนะครับอายุ 20 ปีบอกได้เลยว่าจัดออกมาสวยงามมากนะการใช้งานเจ้าของภาพเซตนี้นะครับก็จะทำเพจเกี่ยวกับการเติมเกมต่างๆนะครับจากเพจ Stitch Shop นะครับอันนี้ไม่ใช่แค่ชื่อเพจนะครับไอตัวสะสมที่อยู่ด้านบนนี่ก็สติชทั้งนั้นเลยนะแล้วก็ใช้งานดูหนังฟังเพลงทั่วไปเองนะครับ การเลือกใช้อุปกรณ์นะครับเห็นได้ชัดว่าผู้จัดเนี่ยจะเน้นสีขาวเป็นหลักเลยนะ แต่จะเพิ่มสีสันด้วยต้นไม้ปลอมแล้วก็พวกโมเดลสติชต่างๆนะครับอีกหลายตัวเลยที่เพิ่มความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ความชื่นชอบของผู้จัดด้วยนะยิ่งเพิ่มดาบกาตานะที่เป็นสีขาวเข้าไปเนี่ยทำให้อุปกรณ์ที่ใช้งานเนี่ยมันดูลงตัวมากขึ้นและยังถูกจัดวางไว้บนชั้นลอยที่ติดผนังสีขาวด้วยเพิ่มความสดใสไม่ดูจืดจางด้วยต้นไม้สีเขียวและได้ความเป็นธรรมชาติเพิ่มขึ้นด้วย พื้นที่ที่ใช้บนโต๊ะนะครับจะเป็น top โต๊ะจากอีเกียนะครับ top โต๊ะลาเคปเทนที่มีขนาดอยู่ที่200x60 เซนติเมตรเพิ่มขาโต๊ะที่ใช้เป็นตู้ลิ้นชักของอเล็กอีเกียด้วยเช่นกันนะครับซึ่งจะทำให้ฐานของโต๊ะเนี่ยมีความมั่นคงและยิ่งใช้ถึง2ตัวเนี่ยเรียกได้ว่าโคตรมั่นคงเลยทีเดียว พอ top โต๊ะมีขนาดอยู่ที่ 200 เซนติเมตรนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ตรงกลางนะครับมันแอ่นเพราะว่าตัว top โต๊ะตัวนี้มันแอ่นค่อนข้างง่าย ผู้จัดนะครับจะใช้เป็นขาโต๊ะของอีเกียอีกหนึ่งตัวเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับข้อเสียของตัวโต๊ะตัวนี้มันแอ่นค่อนข้างง่ายพอใช้งานไปเรื่อยๆนะครับผมบอกเลยจากใจผมเลยผมใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับเมื่อก่อนผมเปลี่ยนบ่อยมากนะ พอพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะครับทำให้มีพื้นที่ในการใช้งานเนี่ยมากขึ้นก็เลยใช้งานได้ถึง2จอเลยทีเดียวจอตัวแรกนะครับจะเป็นของต้าหัว DHI LM30 ก็เป็นจอ30นิ้วนะ200 เฮิรตซ์นะครับเป็นจอหลักแล้วก็มีไฟส่องหน้าจอของ Limax ติดตั้งอยู่บนจอด้วยนะ ส่วนจอที่2นะครับจะเป็นจอ MSI Modern MD272XPW นะครับเป็นจอ 27 นิ้ว 100 Hz ซึ่งจอตัว MSI Modern ตัวนี้นะครับผมเห็นคนนิยมใช้กันเยอะมากนะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าด้วยอะไรนะแต่ว่าถ้าผมเดาไม่ผิดก็ด้วยความที่มันเป็นสีขาวด้วยแหละนะครับมันทำให้ตัวจอเนี่ยนิยมถูกนำมาใช้กันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะแล้วก็เป็นจอ 100 Hz ด้วยทั้ง2จอเนี่ยนะครับจะถูกติดตั้งอยู่บนแขนจับจอของ Lunio Ergo Cyborg นะครับ Monitor Arm ที่ทำให้จอเนี่ยสามารถปรับระดับได้ตามความต้องการแล้วก็มีพื้นที่ในการใช้งานเพิ่มขึ้นด้วยนะ พอมันมีพื้นที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเลยนำมือถือแท็บเล็ต iPad นะครับมาวางเพื่อให้ใช้งานง่ายขึ้นด้วยนะ คีย์บอร์ดนะครับจะเป็นของอันนี้แบรนด์นี้ผมไม่เคยเห็นนะครับอ่านว่าอะไรอ่ะ UC เหรออันนี้ถ้าไม่ใช่ต้องขออภัยด้วยนะครับเป็นรหัสก็ B87 นะดูสวยงามนะครับน่ารักแล้วก็เหมาะกับคนผู้หญิงสุดๆแล้วก็เข้ากับแผ่นรองเมาส์มากๆเลยนะส่วนตัวเมาส์นะครับจะเป็นของ Onikuma Okami Wireless Dual Mode Gaming Mouse นะครับสีก็ยังคงเข้ากันกับชิ้นอื่นๆได้เป็นอย่างดี ในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับจะแบ่งเป็น2ส่วนนะตัวคอมพิวเตอร์แล้วก็แล็ปท็อปตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยจะวางไว้ใต้โต๊ะนะครับเป็นคอมที่มาจาก iHAVECPU นะครับสเปคก็จะเป็น CPU Ryzen 5 7500F นะครับแรมก็32 จิกการ์ดจอเป็น RX 7660 นะครับตัวเคสก็เป็นของ iHAVECPU เลยนะครับ IHC 401TG และตัวแล็ปท็อปนะครับก็จะเป็นตัวของ H7 Aero Next Gen AI นะสเปคก็ตามในภาพเลยซึ่งจะถูกจัดวางเป็นชั้นวางแล็ปท็อปนะครับที่ยกระดับขึ้นมาให้อยู่ในระดับสายตาของเราได้อย่างพอดีเลย ระบบเสียงนะครับจะมีตัวลำโพงของ Edifier MR3 นะครับสีขาวให้เข้ากับธีมแล้วก็มีหูฟังอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าของรุ่นอะไรนะครับต้องขออภัยด้วยใช้เป็นสีขาวเหมือนกันนะครับติดตั้งอยู่บนที่ตั้งของหูฟังนะครับของ Onikuma สีขาวเช่นกัน ของตกแต่งที่เพิ่มในมุมต่างๆนะครับเราก็จะเห็นเป็นเหล่าสติทต้นไม้ดาบคาตานะสีขาวตัวนี้นะครับ ผนังเองก็มีลูกเล่นเหมือนกันนะครับที่ใช้เป็นแผ่นซับเสียงชนิดแบบบางนะติดตั้งไว้แล้วก็ทั้งสองข้างเนี่ยก็จะใช้เป็นวอลเปเปอร์ 3D ติดเข้าไปนะครับเพิ่มลูกเล่นให้กับมุมมองของผนังเนี่ยให้ดูไม่น่าเบื่อด้วยนะ แสงสีนะครับนอกจากไฟส่องหน้าจอแล้วเนี่ยก็ยังมีไฟรังผึ้งที่เพิ่มแสงสีให้ด้วยนะเซตนี้เนี่ยที่ผมชื่นชอบเลยก็คือการคุมโทนนะครับคุมสีธีมสีขาวแล้วเนี่ยการจัดวางต่างๆเนี่ยก็เป็นระเบียบเช่นกันเรื่องของสายไฟเนี่ยก็ไม่ต้องติอะไรเลยนะครับถูกจัดเก็บบนรางสายเก็บไฟเนี่ยได้อย่างสวยงามเลยนะเป็นจุดที่โดดเด่นมาก อันนี้ชื่นชมเลย สุดท้ายก็ขอขอบคุณคุณแป้งด้วยนะครับที่ให้ใช้รูปขอบคุณครับ และเซตสุดท้ายของวันนี้นะครับบอกได้คำเดียวว่าสุดทุกทางนะครับถ้าคนดูยังจำเซตของคุณโรเบิร์ตได้นี่พี่คนนี้นี่ไม่ต่างกันเลยนะครับทั้งไอเดียแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้เลยนะ เซตนี้นะครับเป็นเซตที่ใช้งานมาจากคุณทอมนะครับซึ่งจะมีช่อง YouTube ในชื่อ Super Tomo นะจะเป็นช่องเกี่ยวกับการรีวิวอุปกรณ์ต่างๆใครที่สนใจก็สามารถไปติดตามกันได้เลยนะครับแต่ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะ เซตนี้นี่บอกก่อนเลยนะครับว่าส่วนตัวผมเนี่ยชื่นชอบการจัดแบบนี้มากนะครับเพราะผมเนี่ยชอบที่พี่เขาเนี่ยจัดวางได้เป็นสัดส่วนมากๆเลยนะมันได้อารมณ์ที่สงบมากๆอันนี้ถ้าตัดเรื่องราคาออกไปเนี่ยตัดเรื่องราคาของออกไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเอาราคาด้วยเนี่ยบอกได้เลยจบเป็นแสน อุปกรณ์ที่ใช้งานนะครับที่ผมเห็นอยู่นะที่ดูแล้วเนี่ยมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะแต่ว่าได้โต๊ะที่มีขนาดใหญ่ไปด้วยที่เป็นโต๊ะของ Secret Lab Magnus Pro XL นะครับที่คิดว่าน่าจะมีขนาดอยู่ประมาณ 177 คูณ 80 เซนติเมตรนะครับเรียกได้เลยว่าค่อนข้างที่ใหญ่กำลังพอดีเลย กับอุปกรณ์ที่ถูกจัดวางได้ดูไม่อึดอัดด้วยเนาะ พอพื้นที่โต๊ะเนี่ยนะครับมีขนาดกว้างนะครับทำให้ตัวจอมอนิเตอร์เนี่ยก็ต้องมีขนาดใหญ่ไปด้วยเช่นกันนะครับจะเป็นจอของ Alienware AW3425DW นะครับเป็นจอ 34 นิ้ว 240 Hz เป็นจอ OLED นะคุณภาพเนี่ยก็บอกได้เลยว่าคุ้มค่าสุดๆนะครับใช้งานได้หลากหลายแบบแล้วก็ยังมีชั้นวางจอของ Secret Lab Magnus Deck Riser สีขาวด้วยดูแข็งแรงแล้วก็ทำให้พื้นที่ในการใช้งานการวางอุปกรณ์เนี่ยมีมากขึ้นด้วยนะครับ พอชิ้นอื่นเนี่ยเป็นชิ้นใหญ่ๆมันทำให้ตัวเมาส์กับคีย์บอร์ดเนี่ยมันดูเล็กลงไปเลยเนาะ คีย์บอร์ดนะครับจะใช้เป็นตัว Zoom 65 EE นะครับสีม่วงสุดคิ้ว ตัวเมาส์ก็จะเป็น ASUS ROG Kiris 2 8 นะ มันดูลงตัวแถมยัง clean สุดๆด้วย แถมแผ่นรองเมาส์เนี่ยก็ยังดูดีแล้วก็สวยมากด้วย การประกบทั้งสองข้างเนี่ยกับลำโพงสุดหรูอย่างตัว Totem Bison Monitor นะที่มีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่ทำให้เสียงที่ได้เนี่ยบอกได้เลยว่าชัดเจนมากๆ ไม่ว่าจะทำอะไรที่เน้นคุณภาพเสียงเนี่ยเรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะพร้อมขาตั้งที่ทำให้ตัวลำโพงเนี่ยอยู่ในระดับที่ได้รับย่านเสียงที่ดีขึ้นมาด้วย และที่ชั้นวางจอนะครับยังมีแอมเสียงพร้อมกับอุปกรณ์เสียงอีกหลายชิ้นที่เพิ่มคุณภาพให้งานเสียงเนี่ยออกมาได้ดียิ่งขึ้น ทางด้านซ้ายมือนะครับจะมาพร้อมกับตัว headset อีก1ตัวนะครับ ที่ถูกจัดเก็บไว้อย่างเป็นระเบียบด้วยนะ และมินิคอมพิวเตอร์ที่มีเอกลักษณ์สุดโดดเด่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์หรือว่าสเปคก็ตามนะครับ คร่าวๆประมาณนี้ CPU นะครับจะเป็น Intel Core Ultra 9 285K แล้วก็ตัวการ์ดจอจะเป็น RTX 5090 และที่โดดเด่นเลยนะครับก็คือตัวเคสนะครับเป็น N-Case M2 นะครับที่ผมมองแล้วเนี่ยผมชอบเคสแบบนี้มากเลยมันดูเล็กมินิมอลมากเลย แต่ว่าสเปคข้างในนี่โคตรอัดแน่นไปด้วยคุณภาพสุดๆของตกแต่งนะครับถึงจะไม่ค่อยมีมากนะแต่ว่าอุปกรณ์ที่ใช้งานเนี่ยมันเป็นของตกแต่งไปแล้วในตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจอย Xbox นะครับ2ตัว และยังเห็นแวบๆนะครับว่ามีเครื่องสำรองไฟที่อยู่ใต้โต๊ะด้วย ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นใช่ตัวนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมเพิ่งไปเห็นรีวิวมาก็คือตัว APC Black UPS Pro for Gaming นะครับ เป็นรหัสเป็น BGM 2200 BMSX นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากๆในการใช้งานอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเราเลยนะ ธีมห้องนี้นะครับก็จะมาในโทนที่ไม่เน้นแสงสีมากนะ แต่ว่าจะเน้นไปที่ความ clean แล้วก็ไฟที่ใช้เนี่ยก็จะมีเป็น Lighting Philips Hub นะครับ เป็นที่ติดตั้งอยู่นะ หลังจอหลังโต๊ะนะ ส่วนที่ผนังเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็น wallpaper หรือว่า เป็นสีที่ใช้เนาะ สำหรับเซตนี้นะผมว่าบอกได้เลยว่าเรียบร้อยมากๆนะ ลงตัวสุดๆ ถึงว่าของตกแต่งเนี่ยจะไม่ได้เยอะแต่ว่าอุปกรณ์เนี่ยช่วยเสริมจุดเด่นตรงนั้นเนี่ยขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นแนวทางสำหรับใครที่ชื่นชอบการจัดที่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะ บอกได้เลยว่าเป็นแนวทางที่ดีมากๆเลยเนาะสุดท้ายก็ขอขอบคุณคุณทอมด้วยนะครับที่ให้ใช้รูปนี้ขอบคุณครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ บอกแล้วว่าวันนี้สุดทุกทางจริงๆ ยอมรับเลยว่าดูจบแล้วเนี่ยกิเลสพลุกพล่านออกมากันเลยทีเดียว <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระเบียบของคุณแชมป์นะครับที่จัดแสงสีได้ลงตัวสุดๆ หรือว่าจะเป็นความคลีนแบบสบายตาน่ารักน่ารักของคุณแป้งที่สาวๆและหนุ่มๆเนี่ยสายมินิมอลต้องหลงรัก และปิดท้ายด้วยความโหดระดับ High End ของคุณทอมซูเปอร์ทอมโมนะที่เห็นสเปคแล้วก็ชุดเครื่องเสียงแล้วเนี่ยแทบจะอยากจะกราบงามๆกันเลยทีเดียว เพื่อนๆที่ชอบสไตล์ไหนนะครับหรือว่าเล็งชิ้นไหนไว้เป็นพิเศษสามารถคอมเมนต์บอกผมข้างล่างหน่อยนะครับผมอยากรู้ว่าธีมแสงสีธีม clean หรือว่าธีม high-end เนี่ยธีมไหนที่น่าจะเยอะกว่ากันสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณคุณแชมป์คุณแป้งแล้วก็คุณทอมมากๆเลยนะครับที่ให้ใช้รูปภาพผลงานสวยๆมาเป็นแรงบันดาลใจให้เราชาวจัดโต๊ะคอมได้ติดตามผลงานของแต่ละท่านนะครับลิงก์ช่องทางการติดต่อหรือว่าแฟนเพจต่างๆนะครับผมก็จะแปะไว้ให้ที่ด้านล่างเลยนะครับสามารถตามไปติดตามกันได้เลยนะถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดไอเดียการจัดโต๊ะเจ๋งๆในคลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวไปเก็บสายรกๆของผมซะหน่อยละ นะไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าขอให้ทุกวันเป็นวันที่โคตรดีไปก่อนละเจอกัน